ตื่นตอนเช้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเช้าวัน
ก็ได้เจอทุกวัน เธอ ก็ไม่เคยที่จะเบื่อฉัน
กล่าวอะไรก่อนไหมคะกล่าวอะไรก่อนไหม
ครับในนาม ตัวแทนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับก็เป็นนักศึกษาจากหลักสูตรนิเทศศาสตร์ ก็วันนี้ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับโอกาสจากพี่ๆเรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็ทางไทยทีวีสีช่อง 3นะครับที่มีโอกาสมอบให้กับพวกเราแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าชมในการทำรายการสดๆในการทำในสิ่งที่พวกเราไม่เคยเห็นในห้องเรียนมาก่อนวันนี้ก็ได้สัมผัสแล้วครับว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าวิธีการทำงานเป็นอย่างไร เชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยนำไปเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไป นะครับก็วันนี้เพียงคำขอบคุณคำพูดของผมอาจจะน้อยไปวันนี้เรามีพิเศษเลยนะครับก็คืออยากจะมอบเป็นงานเพลงที่แสดงถึงความขอบคุณอันยิ่งใหญ่ล้นออกมาจากเส้นสายที่5ล้นออกมาจากท่วงทำนอง ของนักศึกษาของเรานั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วผมไม่รบกวนคุณแล้วครับคุณชัย
โอเคครับ
เชิญรับฟังกันเลยครับ
นี่ ก็เป็นการเมืองที่ดีมากพูดกับพี่กันเรื่องเดียว ผมเป็นเพียงกระบอกเสียงเพลงสำเนียงแทนใจ สายที่เข้ามาและเพลงนี้ที่ร้องออกมา เพื่อแทนคำขอบคุณ ขอบคุณที่มอบสาระความรู้ดีๆขอบคุณเรื่องเล่าเช้านี้ที่มีเวลาแบ่งปัน ขอบคุณพี่สรยุทธที่ไม่คิดจะเกลียดกัน มามอบความรู้ให้กับฉัน มาสร้างความผูกพัน และเพลงนี้ที่เขียนสั้นๆ มันแทนคำว่าขอบคุณ Yeah, yeah. Oh baby. Oh baby. Oh yeah, yeah. Oh,คุ้มค่าทุกนาที ดูเรื่องเล่าเช้านี้ ทุกวัน Oh baby ขอบคุณ